โอ้ยทุกคนค่ะ นุแตง Impact มากค่ะวันนี้ แอดบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ใน Twitter คือคึกคักมากนะคะ แล้วก็ Mentor Lisa ของพวกเราเนี่ย ลายเต้นอย่างเป๊ะนะ ในเพลง Kick It นะคะของวง NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นแบบการเคลื่อนไหว การขยับเปลี่ยนจังหวะ การโยกดีใดองศามืออะไรต่างๆ โคตรเท่ทุกคน เพิ่มเติมคือแอดเมาเอวน้อยๆของน้องลิสมาก อันนี้บอกตรงๆนะคะว่าอยากตะโกนถามน้องลิสดังๆเลยว่า ลิสลูกหนูรอบเอวเท่าไหร่กันคะเนี่ย วันนี้ค่ะแฟนคลับของน้องๆด้อมนุแตงแล้วกันนะคะ แอดขอเรียกอย่างนี้ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด นะ ชื่นชม Mentor Lisa ของพวกเรามากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ตัวแอดเองก็ปลาบปลื้มนะ ดีใจอย่างหาที่สุดมิได้จริงๆ ยิ่งรู้ว่านอกด้อมชม LALISA แล้วแหม่ อืม น้ำหูน้ำตาจะไหลนะคะ เพราะว่าใจเรามันปลื้มปริ่มไง นานๆจะได้เห็นแบบนอกด้อมเขาชมน้องเราสักทีนึงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แฟนๆบอกว่าลายเต้นน้องลิสเนี่ยเหมือนหนุ่มหล่อแทยงเลยนะคะ แอนนี่ถึงขนาดต้องแบบ ไปส่อง fancam ที่พ่อหนุ่มคนนี้เต้นเลยล่ะค่ะในเพลงนี้ แล้วก็บอกตามตรงว่า โอ้ my god ต้นฉบับคือเท่มาก original คือไม่เบาเลยนะคะ ไม่เบาเลย แล้วพอเรากลับมาดู mentor เราโยกอะค่ะ เฮ้ยมันใช่อ่ะ จังหวะ beat อะไรมันใช่อ่ะ แล้วก็ลายเดียวกันเลย ลายเดียวกันเลยนะคะ จนตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆเริ่มชงแล้วนะคะ ว่าคู่นี้ควรเจอกันสักงานหนึ่งนะ เพราะลายเต้นมันคล้ายคลึงกันมาก โอ้ my god จะบอกว่าลิสลูกสอนเต้นไม่กี่วิ แต่ดังไกลทั่วโลกแล้วละมั้งคะตอนนี้ เพราะบอกตามตรงเลยว่าแรง Impact เยอะมากจริงๆกับเพลงนุแตงค่ะ และจะบอกว่าตอนนี้อ่ะ อันนี้คือแอดยอมรับเลยนะคะ ว่าในหัวแอดเองเนี่ยมีแต่คำว่านุแตง นุแตง เอาออกจากหัวไม่ได้แล้วล่ะค่ะทุกคน สองสาม ชั่วโมงมันยังซึมซับอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาออกได้ยังไงนะสำหรับเพลงนี้ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ hashtag our mentor Lalisa ตอนนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งในไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับสี่เทรนด์โลกนะ ตอนที่แอดอัดเสียงอยู่ไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถขึ้นไปได้มากกว่านี้ไหม แต่บอกตามตรงเลยว่าวันนี้นุแตง Impact มากค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอดไปอ่านเจอความคิดเห็นหนึ่งมาในทวิตนะคะ มีแฟนๆได้ออกมาบอกว่าจริงๆเนื้อเพลงนี้เนี่ยเขาร้องว่า New Thank นะคะ แต่มันฟังเหมือนนุแจง นุแจง แฟนๆก็เลยเรียกกันว่าเพลงนุแจงนะคะ เออ ก็เป็นว่าก็น่ารักดีนะคะ น่ารักดี แล้วก็อย่างที่แอดเคยบอกทุกคนไปก่อนหน้านี้นะ ว่าอยากให้น้องลิสได้ cover เพลงวงบอยแบนด์น่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพวกเราชาวด้อมจะตายกันหมดไง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ออกมาไม่กี่วิสอนไม่กี่วิเท่านั้น แต่โอ้ my god โคตร impact โคตรเท่ อ่ะยังไงคลิปนี้เดี๋ยวแอดขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันสรุปรวมอ่า อี พี สี่ ทีพรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามช่องแอดมินนะจ๊ะ